สวัสดีจ้าครับ ตื่นแล้วครับ ตื่นสายมากเลย คือกูไม่ได้เพิ่งตื่นตอนนี้นะ แต่ว่ากูตื่นประมาณสิบโมงกว่ามั้ง ตื่นเพราะว่าแบบพี่ที่ทำงานเขาทักมา <laughs> ขอเรื่องงาน นั่นแหละ แล้วกูก็แบบเชี่ยเอาชิบหายแล้วอ้าวนั่งนั่งทำดูดูดูงานปุ๊บ เอ๊ะมันแปลกๆ ก็เลยเออเดี๋ยวรอเขาคุยกันตอนบ่าย แต่ว่าตอนนี้ก็คือบ่ายแล้ว นั่นแหละที่เพิ่งมาได้คุยกับมึง แล้วก็กูยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับพี่เขาเลย แล้วก็สั่งข้าวไปเดี๋ยวจะลงไปเอาข้าวก่อนเลื่อนพี่เขาไปก่อนนะก็นั่นแหละ ผมไม่รู้ว่าพี่เขาว่างเปล่าแต่ว่าวันนี้มัน no meeting นะ พี่น่าจะว่างเออแล้วเดี๋ยวลงไปเอาข้าวสั่งข้าวร้านพี่โจ้เสนีตลาดเสนีไปนะ เมนูสุดอร่อยยอดเยี่ยมกะเพราของเราธรรมดานี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวไปเลื่อนรถเพราะว่าเมื่อวานนะจอดรถข้างนอก แต่ว่าคิดอยู่คิดอยู่ว่า เอ๊ะหรือเราอะเลื่อนรถเนี่ยหรือเนี่ยเราเอาคอมลงไปด้วยลงไปทำงาน แล้วก็ไปไปชาร์จรถเลย เพราะว่าเมื่อวานเอ้ยใช้แบตเยอะอยู่เหมือนกันครับ จนถึงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์มั้งหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่แน่ใจ เออเราออกไปชาร์จรถดีป่ะ เอาคอมลงไปทำงานด้วย แล้วก็ไปชาร์จรถนั่งคุยงานกับพี่เขาที่ชาร์จรถเลย เอ้ยแต่ว่ากูยังไม่ได้กินข้าวนะเออไปเอาข้าวขึ้นมากินก่อนดีกว่า แล้วก็ย้ายรถเข้ามาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอ้ยหรือรถยังไม่ต้องย้ายดี โอ้กูเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> วันนี้เรียงทางไม่ถูกเลยทำตัวเหมือนวันหยุดแบบเบอร์เบอร์อองอองเอาเป็นว่าเราลงไปเอาข้าวย้ายรถ เอ้ยหรือมันไม่ต้องย้ายรถวะไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ <laughs> เอาใหม่ อ่ะลงไปเอาข้าวกินข้าวไม่ต้องย้ายรถนะ ขึ้นมากินข้าวแล้วก็คุยงานกับพี่เขาเดี๋ยวคุยงานเสร็จย้ายรถไปนั่งทำงานที่ที่ชาร์จแล้วกันอ่ะเอาเป็นประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ยงงไปเริ่มวันกันไปแบบงงๆแบบนี้สวัสดีจ้าครับ วาร์ปมาเจอในทีหลังจากที่กูอองอองเออเออเมื่อกี้นะสรุปก็คือกูอ่ะลงไปเอาข้าวขึ้นมากินก่อนส่วนพี่เขาที่คุยงานก็คือต้องเลื่อนไปแล้วพอเลื่อนไปเสร็จก็คือกูไปกินข้าวเสร็จเรียบร้อยกูก็แบบล้างจงล้างจานอะไรเรียบร้อยก็เลยแบบเอ้ยขับรถออกมาช้าเลยดีกว่าไม่ได้เลื่อนรถเข้าก็คือขับรถออกมาช้าตอนนี้มาอยู่ที่ปั๊มกัลปพฤกษ์แล้วเมื่อกี้เพิ่งคุยกันกับพี่เขาเสร็จไปก็เดี๋ยวจะทำงานให้พี่เขาต่อแต่ว่าแม่งกูแบบวันนี้กูอ๊องจริงอ่ะแบบเออเออไม่รู้ว่าตอนเย็นจะแบบออกไปขับรถวิ่งรถหรือว่าจะไปออกกำลังกายดีแต่ว่าจริงๆแม่งก็แบบ แป๊บๆนิดๆเองนะเว้ยทั้งออกกำลังกายทั้งวิ่งรถไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามีรายได้เพิ่มมันก็ดีนะได้ออกกำลังกายสุขภาพก็ดีแม่งแบบเลือกไม่ถูกไหนจะเล่นเกมอีกกูช่วงนี้แต่ว่าวันวันนี้ตัดเกมไปไม่อยู่ในตัวเลือกเพราะว่าอยากจะแบบทำไปสองอย่างนี้ซึ่งยังไม่รู้ว่าเอาไงดีแต่จริงๆถ้าขับรถไม่เหนื่อยก็กลับมาเดินได้แต่ว่าถ้าขับรถเหนื่อยก็เดินไม่ไหวแต่ว่าถ้าเดินไปก็ไม่รู้ว่าจะขับรถได้เยอะป่ะไอ้เช่นเนี่ยวันนี้คือวันแห่งความอ๊องของกู กูแบบมึนๆอะไรไม่รู้ตอนนี้ชาร์จรถได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวนั่งทำงานต่ออีกแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้ว <laughs> ไม่รู้วันนี้จะทำอะไรก็ตามไปดูอาจจะกลับห้องเพลินก็ได้เออน่าจะกลับห้องเพลินก่อนนะโอเคครับ <laughs> อ๊องชิบหายวันอะไรวะเนี่ย จากตอนกลางวันที่กูนั่งทำงานที่ปั๊มใช่ไหมแล้วกูก็กลับมากูลงมานั่งทำงานที่ล็อบบี้แล้วกูไม่ได้ถ่ายให้พวกมึงดู แล้วก็ประมาณห้าโมงเย็นซึ่งกูนั่งแก้งานไปแต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะแล้วกูก็แบบรู้สึกว่าแม่งแบบอืมเหยียดหลังซะหน่อยหลับและนั่นแหละครับไอ้เหี้ยตอนเย็นไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ไปวิ่งไม่ได้ไปออกกำลังกายไม่ได้ไปขับรถไม่ได้เล่นเกมไม่ได้อะไรหลับปุ๋ยไอ้เหี้ยเอ้ยวันนี้แม่งเป็นวันอ๊องของกูจริงๆเลยไอ้เหี้ยอะไรของกูก็ไม่รู้วูบตื่นมาเพื่อนโทรมาจะสองทุ่มแล้วก็แบบปาล์มสั่งข้าวยังฮะสั่งข้าวอะไรวะกูไม่รู้ไม่รู้ตกใจไอ้เหี้ยกูแบบโอ้ยวันนี้วันอะไรของกูเนี่ยกูแบบใช้ชีวิต กู รั่วมากกูจะรั่วไอ้เหี้ยเอ้ยวันนี้วันพุธนะเนี่ยไอ้เหี้ยกูรั่วได้ขนาดนี้เลยวะ มันรั่วแบบรั่วมากอะไอ้เหี้ยเป็น midweek ที่แบบกูกูรั่วมากเลย ตั้งใจจะทำเลยไม่ได้ทำเลยสักอย่างอย่างน้อยเออแต่ว่าอย่างน้อยงานเสร็จแบบไปประมาณอย่างสองอย่างมั้ง <sighs> แล้วก็มีแบบ debug อย่างหนึ่งที่กูงงมากเลยเหี้ยแม่งแบบเหี้ยเหมือนกันทุกอย่างแล้วก็แบบต้องเปรียบเทียบทุกตัวอักษรน่ะแล้วแล้วคือแบบอันหนึ่ง run ได้อันหนึ่ง run ไม่ได้กูแบบเหี้ยหลอนน่ากลัว แล้วกูยิ่งอ๋องอยู่กูก็กลัวไปใหญ่ <laughs> เออแต่นั่นแหละไอ้เหี้ย ตอนนี้สั่งข้าวไปแล้วเพลินให้สั่งข้าวแบบปาร์ตี้เออพวกมึงรู้เปล่าว่า ไลน์ แมน มันสามารถแบบรวมคำสั่งซื้อได้ด้วยนะกูไม่รู้แอปอื่นทำได้เปล่าแต่ว่าเพลินให้กูทำใน ไลน์ แมน กูก็เพิ่งรู้มันก็ยอดเยี่ยมนะคือสั่งเจเลนูแล้วก็สมมุติว่ากูอยากกินอันนี้กูก็เข้าไปเลือกเลือกปุ๊บแล้วก็ save ไว้แล้วเพลินก็อยากกินนี้ตึ๊ดๆ save แล้วก็เพลินก็เหมือนเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วก็แบบเอาไปสั่งทีเดียวอะไรเงี้ยเออนะยอดเยี่ยมเดี๋ยวรอกินข้าวกับเพลินแล้วกันแล้วก็สำหรับวันอองๆของผมก็ ยังไม่จบเดี๋ยวรอกินข้าวกับเพลินก่อนเดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรที่อองๆเดี๋ยวกูมาเล่าให้ฟังอีกโอ้ยเหี้ยงงงงง โอ้ยไปเอ๊ะ
ซีรีส์สักหน่อยนึงอะไรมีอยู่บ้างมีอยู่บ้าง ใครรู้จัก Breaking Bad บ้างคะ เออมันเป็น
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็นอนพักนั่งพักกันชิวๆนะเพลินก็ไปนอนส่วนกูก็ดูยูทง YouTube นะจนเพลินตื่นแล้วไปอาบน้ำละเมื่อกี้กินกับข้าวก็เอ้ยอร่อยดีนะเจเรนูแต่ว่ากูรู้สึกว่าน้ำตกหมูมันแปลกๆเว้ยคือปกติน้ำตกหมูเนี่ยเราจะได้คอหมูย่างเนาะคอหมูย่างมาใส่แต่อันนี้คือน้ำตกหมูคือหมูหมูจริงๆหมูชิ้นจริงๆซึ่งมันเหมือนมันเป็นคอหมูที่เอาไปไปคั่วไปรวนต้มก็เลยแบบเชี่ยแปลกๆแต่แต่รสชาติคือดีมันมันก็เลยแบบเอ๊ะมันแค่แค่แปลกๆเฉยๆนะแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยสำหรับกูเจเรนูอาจจะต้องสั่งยำยำอาจจะอร่อยกว่าแล้วก็วันนี้ก็ยังไม่เลิกอองพอพอกูคุยว่าวันนี้พอบอกเพลินว่าวันนี้เออกูอองนู่นนี่นั่นเพลินก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยเพลินก็อองอองกันที่ร้านก็อองกันแบบเยอะแยะมากมายไก่กองก็เลยแบบเชี่ยนี่มันวันอองแห่งชาติปะเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็วันนี้นั่งดู YouTube ไปเปื่อยๆไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็แบบ คือแม่งแบบจริงๆก็มีมีแบบมีที่ต้องทำแต่ก็ก็ไม่ทำมันก็แบบไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เกมก็เล่นเอ้ยไม่เล่นดีกว่าอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเออนั่งอยู่เฉยๆดูนู่นดูนี่แล้วเฟิร์นก็ถามว่าเออเชื่อมจิตถึงไหนแล้วอยู่ๆก็ถามถึงน้องไนท์ขึ้นมา <laughs> น้องไนท์เชื่อมจิต <laughs> แล้วกูก็เปิดดูเมื่อกี้อยู่ๆแบบเวลากูหายไปเลยยี่สิบนาทีกูนั่งดูเรื่องน้องไนท์โอ้น้องไนท์ไปถึงนู่นนี่นั่นเนาะอ๋อน้องหญิงอีกโอ้โหช่วงนี้ดราม่าสนุกนะใครตามดราม่ากันวะ <laughs> กูนี่แบบต้องมีบ้างอะแบบวันหนึ่งต้องมีสักห้าทีสิบนาทีที่แบบนี่ขอเติมอะไรพวกนี้เข้าในจิตใจหน่อยถ้าวันไหนที่มันบวกบวกเกินอ่ะก็เติมแต่ว่าถ้าวันไหนที่แบบรู้สึกว่าเซ็งเหนื่อยท้อกูไม่ยุ่งอะไรเลยกู ไม่ยุ่งอะไรกับพวกนี้เพราะว่าถ้าวันไหนชีวิตดีเราจะต้องดึงมันลงมาบ้างวันนี้มันแค่อ่องๆไงแต่ว่ามันไม่ได้ติดลบนะก็วันนี้พวกคุณเป็นไงบ้างพวกมึงเป็นไงบ้างเอ้ยสบายดีนะพวกคุณนะพวกมึงอะ <laughs> กูจะใช้สรรพนามอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าก็ถ้าสมมติว่าเหนื่อยก็พักนะครับสู้ๆกินคงกินข้าวกันด้วยนะมาดูกันตอนเย็นหรือเปล่าหรือว่าดูตอนกลางวันก็กินข้าวพักผ่อนกันด้วย <sighs> เดี๋ยวนั่งดู YouTube กันนะอาจจะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงก่อนนอนนะครับรีแคปดูว่าวันนี้เราอองอะไรไปบ้าง อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็อาบน้ำปะแป้งแปรงฟันไม่ได้ปะแป้งดิ <laughs> นั่นแหละล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ตอนที่อาบน้ำเสร็จเนี่ยกูก็แบบเพลินกำลังจะนอนแล้วก็มาฝันดีส่งเข้านอนใช่ไหมแล้วเพลินก็บอกว่ากูอ่ะเหมือนวีเดบีทแล้วกูก็เลย search ว่าวีเดบีทคืออะไรแล้วกูก็นั่งอ่านให้เพลินฟังแล้วเพลินก็ยิ้มเหมือนแบบเหมือนกูกำลังเล่านิทานให้เด็กฟัง <laughs> ซึ่งเพลินมีความสุขมากกับการที่ เล่านิทานให้ฟังซึ่งนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้กูรู้สึกดีว่ากูสามารถทำให้เพลินมีความสุขโดยการที่นั่งอ่านเรื่องวีเดบีทซึ่งวีเดบีทเนี่ยถ้าใครไม่รู้จักอ่ะหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ซึ่งมันดูโง่ๆมากเลยแล้วเท่ากับว่าเพลินบอกว่ากูเป็นไอ้หน้าโง่ ใช่ไหมเพลินเพลินกำลังบอกว่าปาล์มเป็นไอ้หน้าโง่ใช่ไหม เงียบเพราะว่าเขาเขาหลับแล้วโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสำหรับวันนี้แล้วกันนะก็พรุ่งนี้ก็คงทำงานเหมือนเดิมแล้วก็ แอล โอ ซี พรุ่งนี้ก็ยังไม่เปิดเปิดวันศุกร์นะคิดถึงน้ำตาลไม่รู้ว่าพี่แชมป์เขากลับมาหรือยังอยากกินน้ำตาลแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับยังไงก็ Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดวันนี้ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you นะครับ มีความสุขมากๆสวัสดีจ้าครับไปแล้วบ๊ายบาย